กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเนาะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้อง แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ตอนนี้สาวน้ำอยู่ที่ ดาดฟ้าทุกคน สาวน้ำอยู่ดาดฟ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาชมบรรยากาศยามกลางคืนเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะค่ะ สาวน้ำแนมไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งทุกคน สาวน้ำก็เลยอยากถ่ายคลิปเนาะจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่บ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งเนาะจ้ะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าหมู่คู่อ้ายเอื้อยน้องหั้นนะ ที่บ่เคยเห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกคน ก่อนสิไปเบิ่งก็เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศมุมที่สาวน้ำแนมเห็นนี่ก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แนมไปก็สิเห็นแต่ตึกไฟแสงสีความสว่างเนาะทุกคนเนาะ ยามกลางคืนเดะนี่นะพี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้านี่คือแนมไปนี่คือแบบสว่างปานยามกลางวันเนาะค่ะ เอาจริงๆนะคะทุกคน ถ้าอยู่บ้านสาวน้ำนี่คือบ่มีแบบนี้แน่นอนเนาะจ้ะ กลางคืนก็จะมืดนะคะ นี่กลางวันก็ยังแบบ เป๊ะ <laughs> กลางคืนก็สิมืด แต่ว่าอันนี้อยู่ประเทศไทยนี่กลางคืนก็แบบแจ้งสว่างเนาะพี่น้องเนาะ แนมไปก็สิเห็นถนนเนาะจ้ะ พู้นพู้นเห็นบ่ ก็สิเห็นรถวิ่งนี่ก็เห็นตึกเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ มื้อนี้ก็บ่รู้คือกันว่าอยู่ดาดฟ้าเพิ่นคือบ่เปิดไฟเนาะทุกคนเบิ่ง มืดประมาณนี้เลยนะคะ แนมไปก็สิเห็นตึกสูงสูงพี่น้อง แนมขึ้นเทิงฟ้าก็สิเห็นเดือนกับดาวอยู่เรียงกันแบบนี้เนาะค่ะ สาวน้ำบ่ทันละกลับลาวเด้อจ้า ผู้ใดอยากให้สาวน้ำกลับลาวคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง สิให้กลับมื้อใดคอมเมนต์มาเลยค่ะ ถามว่าคิดฮอดลาวบ่ก็มีความคิดฮอดอยู่เนาะจ้า แต่ว่าถือโอกาสได้มาเที่ยวไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศบางอย่างที่สาวน้ำบ่เคยเห็นแล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะจ้า พร้อมหรือยังทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ดาดฟ้าเด้อพี่น้อง ก็สิปลูกต้นไม้ไว้เนาะ มื้อนี้เพิ่นปิดไฟสาวน้ำก็บ่รู้คือกัน ทุกคนพร้อมหรือยังสิ่งนั้นที่สาวน้ำอยากถ่ายให้ทุกคนดู พร้อมจะดูกับสาวน้ำไหมคะ แทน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  นั่นก็คือ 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 บ่อนจอดรถพี่น้อง ป๊า จอดอยู่ดาดฟ้าขึ้นมาได้จั่งใดนี่มีลิฟต์บ่หรือว่าแนวใดพี่น้อง ป๊าโธ่ จักว่าจักชั้น ป๊า พี่น้อง อยู่บ้านสาวน้ำบ่มีเด้อแบบนี้นะ ทุกคนสังเกตเบิ่ง อู้ จักว่าจักชั้น ตึกจอดรถ ฮะ ส่ำกับตึกหอพักเลยหรือว่าตึกคอนโดเลยเดะพี่น้องเบิ่งอยู่ เนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง สาวน้ำเห็นแล้วก็รู้สึก ป๊า รถขึ้นมาฮอดชั้นนี้ได้จั่งใดเนาะ จักว่าจักชั้นหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ดชั้นพี่น้อง <gasps> นี่คือความจริงนะคะท่านผู้ชม สาวน้ำแนมเห็นแล้วก็ว้าว อะไรจะขนาดนี้ ข้างล่างก็มีนะทุกคนที่จอดรถนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สาวน้ำบ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนเดะ นั่นก็คือบ่อนจอดรถอยู่ใต้ดินก็มีเนาะทุกคนเนาะ ป๊า จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้มาอยู่ประเทศไทยก็คือสิบ่ได้เห็นอิหยังที่แบบ เอิ้นว่าจั่งใดแหละ มหัศจรรย์เนาะนะคะ คือสิบ่ได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์แบบนี้เนาะทุกคน นี่ๆพี่น้องเห็นบ่รถกำลังขึ้นมาแล้วเนาะ อ๋อ บ่ได้ใช้ลิฟต์เด้อพี่น้อง เขาเจ้าใช้แบบว่าขี่ขึ้นมาเลยแหม ป๊า ถ้าเบิ่งเจ้าสิมาจอดชั้นใดทุกคน โอ้โฮ พี่น้อง พี่น้อง สาวน้ำบ่คิดบ่ฝันน่ะว่า ป๊า สิมา เขาเจ้าสิเฮ็ดตึกเฉพาะจอดรถได้สูงประมาณนี้นะ แล้วก็บ่คิดว่ารถสิสามารถขี่ขึ้นมาฮอดดาดฟ้าได้อะพี่น้องเนาะ โอ้โฮ พระเจ้า โอ้โฮ ทุกคนเบิ่งๆนี่ๆกำลังเวียนขึ้นพี่น้องเด้ๆๆเพิ่นขี่ขึ้นเด้ทุกคน โอ้ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วชั้นสอง ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ โอ้โฮ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าเวียนไปเบิ่งทางพู้นให้ใกล้ๆทุกคน ป๊า สาวน้ำบ่อยากเชื่อเลยพี่น้อง ด้วยความที่สาวน้ำบ้านนอกเนาะทุกคน สาวน้ำก็บ้านนอกอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวก็บ่ได้เห็นอิหยังเดะ เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคน โอ้โฮ นี่ๆๆนี่พี่น้องนี่ ถ้าเบิ่งเด้อเมื่อกี้รถคันนั้น ป๊า ความสูงตึกประมาณแปดชั้นทุกคน สาวน้ำแนมเห็นแล้วป๊า ขนาดนี้เลยเหรอหั้นนะ เขาเจ้าคือเฮ็ดได้เนาะ ป๊า รถคันนั้นจักอยู่ไสเด้อพี่น้อง น่ะ สงสัยนี่ข้างล่างก็ ตึกน่ะความสูงประมาณเจ็ดแปดชั้นเด้อทุกคน เนี่ยสูงเท่ากับแบบบ่อนพักเลยนะคะ โอ้โฮ นี่คือความจริงนะคะ <laughs> สาวน้ำก็บ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนเดะพี่น้อง นี่แหละได้มาเห็นอยู่ประเทศไทยนี่แหละเนาะ ป๊า อยู่ใต้อยู่ทางใต้พู้นก็มีพู้นพี่น้องรถจอดหลายสายเลย นี่บ่พี่น้องที่เขาเจ้าบอกว่าคนไทยมีแต่คนรวยๆนะ เบิ่งดู รถหลายขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวๆๆเห็นบ่รถหันมาแล้วพี่น้อง โอ้ my god ยอดมากเลยแม่ ถูกทุกคนไม่ได้โกหกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้น ตึกเฉพาะตึกจอดรถนี่เจ็ดชั้น โอ้โฮ ผู้ใดเห็นก็ต้องตะลึงเด้อพี่น้องเด้อ ยกเว้นคนไทยว่าซั้นซะ แต่คนลาวคือเรานี่ บ่เว้าแหล้วคันได้เห็นนี่เนาะ ก็ต้องแนมเบิ่งแบบบ่ บ่ กะพริบตาเลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ขี่ขึ้นมาเนาะ ป๊า สร้างได้จั่งใด เจ้าเฮ็ดเก่งอีหลีเนาะพี่น้อง พู้นตัวอยู่ดาดฟ้าก็มีเห็นบ่ จอดแบบสบายสบายเลยนะ โอ้ คักเนาะ โอ้โฮ หายห่วงเลยใช่ไหมเรื่องจอดรถ มีที่จอดรถเป็นตึกขนาดนี้นะคะ โอ้โฮ พี่น้อง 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 เสียงยนต์นะ ได้ยินเสียงยนต์อยู่ นี่แหละเมืองประเทศไทยเพิ่นเนาะ ยามกลางคืนความมาศิวิไลซ์ บ่ให้หลงจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ๆๆทุกคน อันน่ะเพิ่นสิขี่ขึ้นมาดาดฟ้าเดะหั้น เพราะว่าเพิ่นเลี้ยวเมื่อกี้นี่นะ ป๊าด ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งขี่ขึ้นมาเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง มันสูงอีหลีเดะ แบบมันตึกเจ็ดแปดชั้นแหม สิบ่ให้สนามทึ่งได้จั่งใดเนาะ ขี่ขึ้นมาแล้วทุกคน ขึ้นมาแล้วแปดชั้นน่ะ โอ้โฮ พระเจ้า นี่ๆๆมาๆๆเดี๋ยวเพิ่นเวียนหาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาแล้ว โอ้โฮ ทุกคน ขึ้นมาแล้ว โอ้โฮ มันเลิศแท้แม่ ส่ำสิจอด โอ้ สนามคิดสภาพบ่ออกเลยพี่น้อง เป็นคนขับนี่สิ สิ อั่น เป็นจั่งใดหั้นนะ ขับรถขึ้นมาชั้นสูงขนาดนี้นะ เนาะค่ะ ความจริงนะทุกคน โอ้ โอ้โฮ บ่อนพักเพิ่นน่ะ ก็ยาวยาวเด้อพี่น้องบ่อนนี้น่ะ แบบว่ามีประมาณสิบปลาย ตึกน่ะ ยาวมาเลยเนาะ ยาว ประมาณนั้นเนาะทุกคน นี่คือความจริงนะคะ สนามบ่ได้แบบว่า เว้าตั๋วนี่ๆทุกคนขี่ขึ้นมาแล้วเพิ่นสิขี่ขึ้นมาแล้วนี่ๆเพิ่นสิเลี้ยวขึ้นมาแล้วพี่น้อง แสดงว่า คนขับบ่นี่ปานใดบ่นี่เพิ่นคือโค้ซ้ายโง่ขวาอยู่ อ๋อเพิ่นสิเพิ่นสิจอดแถวอยู่หั้นบ่หรือว่าแนวใด อ๋อเพิ่นสิจอดอยู่หม้องหั้นพี่น้อง <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็พามาชมความอลังการนะคะ ความอลังการของหยัง ของตึก ป๊านี่นี่เรากำลังขึ้นมาไต่เยื่อยๆอยู่พี่น้อง แบบจักสิว่าแนวใดแหละ อยู่บ้านเราบ่มีแบบนี้แหมมีก็สิประมาณสองชั้นสามชั้นแต่ว่าอยู่ไทยมัน อลังการแรงนะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ลอง เก็บ เอ๊ย เห็นแล้วก็ต้องถ่ายนะคะ ถ่ายเก็บไปให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะค่ะ ว่าประเทศไทยนี่เขาเจ้าแบบ โอ๊ย สร้างได้ทุกอย่างอีหลีว่าซั้นซะ เนาะ ตึกแปดชั้นเฮ็ดไว้จอดรถโดยเฉพาะ โอ้โฮ สุดยอดเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่า คลิปนี้เนาะก็สิมีประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวน้ำสิขอ จบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดีเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปเด้อพี่น้อง ไผอยากให้สาวน้ำกลับลาวแล้วคอมเมนต์มา มาเว้าได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสาวน้ำตอนนี้ก็เริ่มคิดฮอดแล้ว คิดฮอดบ้านเนาะ เพราะว่ามาเหิงแล้วเดะ บ๊ายบายท่านผู้ชม